คุณหมอคะ หนูเศร้าค่ะ
เป็นอะไรคะคนไข้
เป็นคนที่เธอไม่รัก
เป็นอะไรนะคะ ขออีกทีนึง
หนูเป็นประจำเดือนค่ะ
โอ้ก็ว่าคนไข้เป็นอะไร เป็นประจำเดือนนี่เอง ก็ว่าคนไข้ดูเศร้าไปเลย อาการสะเก็ดเงินก็กำเริบมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ทำไมมันถึงกำเริบขึ้นคะ
ก็เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยฮอร์โมนร่างกายเรากำลังเปลี่ยนแปลงนะคะ ในช่วงที่เราเป็นประจำเดือนฮอร์โมนเพศหญิงเราก็จะสูงขึ้นทำให้สมดุลฮอร์โมนในร่างกายมันเสียก็เกิดการอักเสบได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ผื่นมันก็เลยอาจจะมีความเห่อแดงอักเสบระคายเคืองมากขึ้นนะ ก็แล้วแต่คนค่ะ จริงๆแล้วส่วนใหญ่มันจะกำเริบในช่วงที่ร่างกายเรายังมีภาวะการอักเสบมากๆ หรือบางคนที่มีภาวะฮอร์โมนไม่สมดุลอยู่แล้วตั้งแต่แรก เช่นคนที่ฮอร์โมนประจำเดือนมาไม่ปกติอยู่แล้วตั้งแต่ต้น หรือบางคนที่มีการไปใช้กลุ่มยาคุม โดยเฉพาะยาคุมประเภทฉีดเนี่ย มันทำให้สมดุลฮอร์โมนในร่างกายเราอาจจะไม่คงที่ ก็ทำให้ร่างกายเนี่ยมีการอักเสบได้ง่ายขึ้นโดนกระตุ้นเป็นผื่นแดงมากขึ้นได้ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะสาวๆ ถ้าเราดูแลตัวเองอย่างถูกวิธีก็ไม่มีอะไรน่าห่วงค่ะ